กันบ่อย
นั่งคือนี่ผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น ใส่เลนส์วายบ่ได้เลยบ่บอสเด้อ
ผู้มันอีดูกูนาเฮามี บ่
อือบ่บอส
คือบ่หานเขาบ่ผู้
เอามาตันกล้องเบาโอลิ
ผู้ฮักจะเป็นหนังผู้ช่างจะเป็นภาพ
เลย
ผู้ยันลื่นยันเรือคือในนี้แหละ
มีบ่วัดนั่นก็ได้
ลงมาเบิ่งมาแยงเขาก็ติดตามนะ โอ้เบิ่งไปยัง ก็ยังปะปะให้มันตายก็มีบางคน
อย่าเว้าเจ้าคิดเองอะนะพ่อเฒ่า
นี่
มีไผอยากป้าจะตายดอก
เนาะ
อืมคนเฮาถ้าถึงมือนั่นแล้วมันก็ถึง
ว่าบ่ได้คนเฮาอะนะแต่บางคนก็ผู้ดีก็ดี
โดยพี่น้อง
น้ำต้มก็บ่ได้ขาดพี่น้องเนาะทางทีมงานก็
เอื้อแตงอ่อนกำลังไปตามเอาแพทย์เอาหมอมาตอนนี้อาการพ่อเฒ่าสุนทรก็ได้
ซื้อทานมาให้ เนาะซื้อขาดทานก็ได้
โดยพี่น้องเอ้ย เขาบอดเขามาเฮือนพ่อเฒ่าสุนทรอีกแล้วพี่น้องเอื้อแตงอ่อนไปตามเอาแพทย์แล้วเนาะ อาการพ่อเฒ่าสุนทรนักบ่ไหวเอหลีมานี่กินข้าวบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเอาแพทย์เอาหมอมาเบิ่งทางเฮาก็ได้จังสิได้ฮู้อาการเนาะ โดยพี่น้อง ช่องครอบครัวของมาวัดกับผากติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเนาะ ต้มปลามาให้เพิ่นกินแต่เช้ามานี่พี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นกินบ่ได้ซ้ำอาการหนัก
เจ้า ตั้งใจแบบมีกำลังใจเด้อ
เอาก่อนอื่นก็ต้อง
เจ้าต้องดีต้องเศร้าคอยมาเยี่ยมดูกัน
ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี จังใดก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์
คนที่ยังหักแพงเจ้าก็หลาย
ฝากติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอส
ในเอฟซี
Channel พี่น้องแล้วก็ครอบครัว ครอบครัวของบ่าวบอส Channel พี่น้องช่องนี้สิเป็นช่องของครอบครัวทางวัดกสิถ่ายครอบครัวลงพี่น้องเอ้ยโดย ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
บทสมมุมาตปรารถนา
อืม เด็กทางขึ้นทางนี้
ดูแลแย่ง
พี่น้องเอ้ย นี่สิเป็น
อย่าได้ไปอย่ามี
เฮือนครัว
เดี๋ยวเทื่อข่อยก็สิซื้อสร้างมาให้เจ้า
อ่าตัวทานก็ได้แล้ว
มือหน้า เพราะว่ามันบ่มีบ่อนปูเด้สมมุติมีคนมาเยี่ยมเจ้ามันก็
อืม มาโอลี
ก็ยาก
ก็ยาก ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเยี่ยมกันบ่อย
ไปอยากนั่งคือนี่ผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น ใส่เลนส์วายบ่ได้เลยบ่บอสเด้อ
ผู้มันอีดูกูนาเฮามี บ่
อือบ่บอส
คือบ่หานเขาบ่ผู้
เอามาตันกล้องเบาโอลิ
ผู้ฮักจะเป็นหนังผู้ช่างจะเป็นภาพ
เลย
ผู้ยันลื่นยันเรือคือในนี้แหละ
มีบ่วัดนั่นก็ได้
ลงมาเบิ่งมาแยงเขาก็ติดตามนะ โอ้เบิ่งไปยัง ก็ยังปะปะให้มันตายก็มีบางคน
อย่าเว้าเจ้าคิดเองอะนะพ่อเฒ่า
นี่
มีไผอยากป้าจะตายดอก
เนาะ
อืม คนเฮาถ้าถึงมือนั่นแล้วมันก็ถึง
ว่าบ่ได้คนเฮาอะนะ แต่บางคนก็ผู้ดีก็ดี บางคนมันก็ใจหายใจ
นี่เลยพี่น้องเสื้อผ้าเอามาฝาก ทำตาม เอฟ ซี บอกได้นี่
อืม พ่อเฒ่า
พี่จะมันว่าดีอยู่แล้วว่ากลมร่วม
เฮ้ยคลิปวานนี่คือว่าอยากเมื่อตามเมื่ออยู่นำลูกได้ติดต่อหาเขาอยู่ว่าจังอยากเมื่อ
ส่วน ต่อก็บ่ได้บ่ลูกก็จักอยู่ใช่จัก
อัน อันนี้กับความเห็นของเบาลินี่ เมื่อกับเมื่อบ่ได้ดอกพี่น้อง
ไปบ่ได้ไปบ่รอด
เป็นหยังจะว่าเมื่อบ่ได้ เราบ่มีบ่อนอยู่ เราบ่มีหยังอยู่พุ่น
แม่
สมมุติว่าเมื่อ
บ่มี
มัน
บ้านเกิดบ้านเกิดอยู่ไสสมมุติพ่อเฒ่า
อันนี้แหละบ้านเกิดบ้านกกหมากเถือ
ทรัพย์สินเขาเมียน
แต่พ่อแต่แม่เลี้ยง
ละปื้อพุ่น
แล้วปึ๊บ
สารวันผู้บ้านเกิดจะแม่นบ่
แม่น
บ้านเกิดผัดพ่อแม่ก็ตายอ้ายน้องก็ตายเบิดละรุ่นเรา
บ่มีอีก อาชัยบ้านอาชัยเมืองอาชัยลูกอาชัยหลาน
บ่มีหยัง เมื่อก็ก็เมื่อบ่ได้ลูกหลานเราสิจักเราอยู่บ่ในเมื่อ เราเป็นคนสงครามโลกพี่น้อง
แม่น
เราไปอยู่ทุกหม่องเราบ่มีบ้านนะเขาว่าว่าคนบ่มีบ้าน
ไปหมดทุกบ้านทุกเมืองทุกแห่งทุก
คน บ่มีแก้วเนาะพ่อเฒ่า
แม่นบ่มีจุดบ่มีจำ บ่มีเฮือนบ่มีชาติคือในนี้
บ่แม่นเว้ากับลาวได้นี่พี่น้องเฮาเว้าความจริงสู่กันฟัง
อ่าแต่พอเฒ่า
อ่อนแรงแฮงแล้วบ่บ่บอดเจ้าว่า
เบิดแล้วว่ายาแพงที่ซื้อให้อันเมียซื้อหวานในซองแพงนะ
มาเลยกินเลย กินเลย
เบิดละ
มีมีแต่ว่าให้ท่านหมอเพิ่นมาเบิ่งอาการเนาะกินยาหลายโพดมันก็บ่ดีต่อตับเด้
แม่น
มาไข้หลัง
เพิ่นเบิ่งในไหนให้เพิ่น
ตอนนี้ท่านหมออยู่ไกลว่าเมียเจ้าไปตามตอนนี้
มีวิธีในไหน
คือว่า
ในปากทางนี่เนาะ
อยู่อัน
จะไปตามใช่แล้วจะมันไปใช่แล้ว
ครับพอข้าวน้ำเกลือก็ให้เพิ่นเข้าเนาะ
แม่นให้เพิ่นมาเข้ารถ
แม่น เพิ่นเข้าให้ก็สาธุ
สี่ห้าหกแสนก็ย่ามันดอกคะแนนเจ้าดี
แม่น
มันบ่พอพันบาทดอกเนาะ
แม่น
โอ้ยพอเจ็บ
อีโตน
หันใจก็บ่ได้เลยคู่มือนี่เจ็บ ลุก ปืดปุ่มบุดหนาวบุดฮ้อนบุดหนาวบุดเจ็บ ออดแอดไปสิ ลุกไปไปบ่เป็น บ่คนอนุญาตอย่าไปไทยหนักไทยเบาก็ทั้งยาก
แม่นบ่พ่อเฒ่า
แม่น ลุกก็ยันล่ม
ใครแน่แต่ได้ผ่าไม้เนาะบ่บอด
อ่า
แม่น
แต่ว่าก็
ผ่าไม้สังกะสี เนาะ
อ่า
แม่น
สังกะสีเทิงๆนี่ก็เบาลิ
ป้าแต่เพิ่งเห็นครั้งแรกหมวกทหารพ่อเฒ่าว่านะ
เออจะไปจี้เอาหลายบ่บอดเอ้ย
แม่น
อย่าคืออย่าคือเฮ็ดแท้
แม่นหมวกหมวกทหารตะกี้เนาะสมัยก่อนยังเก็บไว้อยู่ได้พอละ
แม่น เก็บแล้วพอได้เลยได้
พอเฒ่านี่เป็นคนหักบ้านหักเมือง
ไปทั่วประเทศ
เคารพ เคารพการนำเนาะพ่อเฒ่าคือชุมเฮานี่แล้ว
คือว่าในลาวนี่นับแต่ภาคใต้ชายแดนเชียงอ่อนดานังเวียดนามภาคเหนือเลยเป็น
อ่า
ไทย
อ๋อ
อเมริกา พอได้ห่วมหมด
เด้อ
ตลอดปลอดภัยพ่อความคนเจ็ดชื่อ
ผู้ผู้เพิ่นอยากซอยพ่อเฒ่าสุนทรนี่เพิ่นบ่บ่สนดอกว่าพ่อเฒ่าสุนทรพฤติกรรม
เออ
ว่าสิไปด่าไผจังซั่นที่เพิ่นซอยย้อนความอีตนแล้วก็บั้น่ปลายของชีวิต
แม่น บ บ่ได้
เพราะว่ามัน
บดเหือเบิดแฮง
หมดแหละ
สุดท้าย
หมดสติปัญญา
ท้ายสุดแล้วบาดนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าเว้าเว้าไปเว้ามาคันว่าเราลักไก่
เออ
คนแบบนี้สิลักไก่ไล่บ่บดไล่ยังบ่ทันไก่ เนาะ
นั่นแหละคนหาเรื่องหาหลาย คนยันลื่นยันเลื่อยจะเบิ่งเอา
อันนี้อันนี้ก็เว้าใน บทบาทของความเป็นจริงพี่น้อง
แม่น
เว้าว่าแล้วลักไก่จังซั่นจังซี่
แล้วแต่เข็มดวงหนึ่งอย่ากินไว้อย่าได้ขอยืมชงไปเพชัยแสน
อืม
คำขวัญของพ่อมีอยู่แล้ว
แต่ละอย่างนะคันว่าว่าเราเอาผ้ากระจาดไปขายเราสิเอาไปขายไปได้เราย่างถือเกิบยังย่อเกิบบ่ได้
อืม
เว้าความซื่อพี่น้องเนาะเขาต้อง
อันนั้นแหละคนยันลืนว่าคายให้ไผ
เบิ่ง อีกแล้ว
ผู้ใดเป็นผู้ชื่อ
บ่มีคนย่านลื่นดอกพ่อเฒ่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่คนอีตนเจ้า
แม่
นั่นแหละ
ฮักขนาดเท้ายังอีตนเนาะ
อันนี้เข้ากันเนาะว่านี่พ่อน้องแพทย์เอาเข้ามาให้ถุงนึงเนาะ
เฮ้ยเขากิน
แม่น
สิบโลบ่จักนะ
สิบโล
ฮะเด้พ่อน้องแพทย์เอาเข้า
หรือหาบ่หา
ฮะเด้ห้าโลก็กินมื้อละครึ่งโล
ก็บ่หมด
บ่เบิด
บ่หมด สิบมื้อเช้ามื้อก็ได้ยังบ่ได้กินจักดีนะ
โอ้ โอ้
ข้าวเจ้าของไทยที่บ่จักอ่ะบ่บด
เขาเจ้าบ่
ใช้ต้มปลาเบาเลยเบิดแล้วบ่เอามานะ
อันนี้นี่เต็มถุง
เบิ่งดูจับมาเบิ่งดู
ยัง
ปลาตัวนี่พ่อเฒ่า เพิ่นให้ต้มปลาเมียข่อยต้มเช้านี่นะมีแต่ตัวใหญ่ๆได้
โอ้ โอ้ อ่าตัวบักใหญ่หน่อย
ต้มปลาเอานี่คืออาหารสุก
อาหารสุกเรียบร้อย
อาหารดิบนี่ย่านแล้วต้มบ่สุกเนาะ
บ่แล้วมีไผดังไผดังปืน
อืม ข่อยซื้อถ่านมาให้พร้อมเช้านี่สอบหนึ่งเห็นแล้วบ่
กิน
นี่ดิ
แม่นเวลาดังพื้นดัง
อือ
เวลาดังพื้นดังไพ่น่ะเมียเจ้าต้องกำกับน้ำเพราะว่าย่านมันใหม่เฮือนแม่นดอกแนวอื่นกะ
แม่น
แล่นหนีบ่ได้ทันได้นี่เนาะ
ไม้เฮือนกับไม้บ้านไม้เมืองก็บ่ดีคือเฮาบ่มี
แม่น มีอะไรอันเคสเคสหนึ่งเบาลีเคยไปช่วยเราพี่น้อง เราอยู่ผู้เดียวผู้เฒ่านี่แหละอายุเจ็ดแปดสิบนี่แหละไปเกือบเกือบอันที่หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อแล้วเบาลีไปมือเบาลีบ่ได้ไปมันเป็นช่วงเทศกาลเนาะตอนนั้นเนาะ เบาลีบ่ได้ไปเบาลีไปบ้านเมื่อบ้านเมีย อยู่ปากเซ เพราะอันได้ยินข่าวว่าทางอันเพิ่นส่งมาให้เนาะทาง อ้ายน้องเพิ่นส่งมาให้อ้ายน้องบ้านใกล้แหละเพิ่นส่งมาให้ว่าไฟใหม่ที่หมดทั้งคนทั้งเฮือน
แดงเลยและแห้งเลยล่ะ
อ่า
อันนี้คือกันแล้วกันติดชุดติดวางนอนนี่ติดผ้าห่มแพรเสื้อนอนนี่มันก็ลุกบ่ได้ไปบ่เป็นแล้วเด้
โยมันเกิด
แม่น
เจ้าสิแล่นได้บ่
ภัยขึ้น
เราต้องเบิ่ง
สิไปได้ทันบ่ผู้เฒ่า
เราต้องเบิ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โอ้
มาแล้วบ่
บ่ครบเพิ่น
บ่พ่อเพิ่นซ้ำ เพิ่นไปไส
ถามร้านเพิ่นว่าเข้าเป็นใหญ่
โอ้บอกลานเพิ่นไว้แล้วบ่
โดย
จะบอกเพิ่นไว้ละ
เออบอกเพิ่นไว้บอกเพิ่นไว้
เออ
ให้เพิ่นมาโลดบ่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย
มาเข้ามา
เพิ่นนำโลดให้เพิ่นมาเราดูดีได้ไป
ให้เพิ่นนำโลด
ไปคุยกับเพิ่นเลย
แม่นเข้ามาเข้ามา
อืม
น้องอ้อยขึ้นมาทางนั้นเลยบ่ฮะ
สำ
สำหนูเนาะ
แม่น
ปุดติดตามหู
เอาเจ้าไปได้ไปนำเพิ่นแล้วบ่กินนี่
โดย
เพิ่นว่าจังไดน่ะ
เพิ่นว่า หมอนี่ไปใช้ว่ะเขาเป็นใหญ่ว่ะ
โอ้โดย
อ่า
เท่าใดก็ข่อยสิจ่ายเอง
โดย
แล้วก็ข่อยบ่เอาเงินให้เจ้าไปจ่ายได้ข่อยสิเป็นผู้จ่ายให้มือหมอเองเนาะบ่บอด
บ่
แม่นแม่น
แม่น
โดย
เพราะว่าข่อยบางเทื่อข่อยก็สิต่อราคาเพิ่นลงก็มี
โดย
ช่วยๆกันแล้วคนเฮาเนาะ
แม่น พึ่งพาอาศัยกันไหมคำกล้วยกล้วยคำไหมเอาทุกข์เอายาก
โอ้ย
อันนี้ก็ทางเจ้าหน่อย เอฟ ซี ว่า
บ่จักหน่อยแต่เฮาสิแล่นขึ้นไปเบิ่งเอง
หมอได้
โดย
อ่าคันนางแตงอ่อนเพิ่นเฮ็ดเบิ่งบ่ละเอียดก็ได้
มันไปบ่ได้แล้วเบิ่งคนก็
บ่แล้วเอาหมอประจำบ้านเพิ่นแล้วบ่บอด
นั่นแหละว่าแล่นขึ้นไปเบิ่งยันนั่น
อยู่วันใดน่ะ
เด้วาง
อ่าน
เห็นนะวาง ผู้เฮือนผู้ลังละตายอันนี้แล้วเพิ่นอยู่ในหัน
อ่าน
เพิ่นน้อยๆเนี่ย
เขาอยากอยู่เพิ่นอยู่
ไปปรึกษาเพิ่นก่อนคันไปบ่เห็นแล้วก็แม่น
ให้เพิ่นนำมาบอก
นำ
ความลาว
ให้นำมาคุยกับ
แล้วเข้าบันใหญ่ให้นำไว้ได้
โอ
เข้าบันให้ญ่
เพิ่นบ่เพิ่น
เพิ่นไปหยังบ้านใหญ่น่ะบ่ได้ถามเหตุผลบ่
จะ
ฮะ
ไปหาหมู่ไปหาลิ้นน้ำหมู่
อ๋อเราไปเวียกต่างหาก
งาน
ไปเวีย
ท่านหมอผู้ชายบ่
โดย
เพิ่นเคยไปเข้าให้หลายคนแล้วบ่
โดย
ประจำหมู่บ้านเนาะว่าอะไรกันเนาะ
โดย
หมอประจำบ้านแต่เบิ่งเนาะ
อ๋อ เอา เฮาเอาหมอประจำบ้านนี่มันสิง่ายบ่ว่าเพิ่นสิได้มาเบิ่งมาแยงดู
แม่น
มันใกล้
เพิ่นรู้จักอาการเนาะ
เขาก็ติดตามอาการของมัน
เออ เพิ่นติดตามอาการแล้วก็เพิ่นย่างมา
อ่า
ย่างมาได้ คันเฮาไปเอาหมออยู่ไกลอยู่ พูนบ้านเดือมันก็
มันจะเป็นไปมันจะหู
เป็นเจ็ดแปดกิโลเพิ่นเที่ยวมากับน้ำมันเพิ่นเด้เพิ่นประจำโรงหมอเนาะ
เอาแล้ว
ค่าใช้จ่ายมัน นั่นได้พี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ย
ต่างกัน
นี่
ก็เลยบ่ได้อันนั้น แต่ว่านางแตงอ่อนก็ไปน้ำอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยโดย แล้วบัดเพิ่นมาเวลาเจ้าจะไปน้ำอีกเด้อ
โดย
บ่ให้ยอมได้เรื่องนี้
ต้องให้เข้ายาให้ได้เนาะ
เรื่องนี้ต้องถึงแพทย์หมอเนาะ
แม่น
โดย
ขึ้นคือชีวิตอินทรีย์กับเพิ่น
นี่ ขันห้าใช่ป่ะนี่
จักคันหาแต่งเฮ็ดหยังน่ะ
แท่งบัวหาพอ
นวดบ่นี่นวดบ่นี่
ฮะ
นวดแล้วมันงา
แล้วบ่านี่
อ้าว
มีฮอดนวด
เจ้านวดบ่พ่อเฒ่า
นวดนี่
นวดเพื่อหยังอะน่ะ
เออ
ของดี
ของ
โอ้เหล็กไหล
เขาเล็กเปียก
คอเบิ่งได้บ่คอจับได้บ่นะ
จับได้
อย่าได้บ่โอลิ
เออเฮงพันบ่ดีครับ
เออ
นี่ ถอดนี่
เหล็กไหลบ่พ่อเฒ่า
เล็กก้าอันนี้บ่บ่เด้อ
เล็ก เล็กเล็กเปียกเล็กเปียก
เหล็กไหล มันถือความเจ้าอยู่เหล็กเปียกนะ
เออแม่นแม่นแม่นอันมนๆนี่นะ
อืม
เออแต่มีจริงเนาะ
เหล็กเปียก
เล็กเปียก
เล็กเปียกก็คือนวด
เหล็กเหล็กเปียกนี่คือถือน้ำบ่พ่อเฒ่า
เออคือน้ำชุ่มตลอดนะ
ชุ่มตลอดบ่มีมืออัน
เย็นตลอด
จะใส่น้ำมันเครื่องไว้มันต้องซุ่มตลอด
แม่นเลี้ยงมัน มันมักในนี่
เจ้าป้าบ่ได้บ่เอาข่อยถามเลยได้ของอันนี้
ฮะ
ป้าบ่ได้บ่
ของแต่พ่อแต่แม่
เออแต่พ่อแต่แม่อยู่แต่ว่าเฮาป้าบ่ได้บ่จ้ะดอก
ปะได้
ค่อยสงสัยว่า อัน บางอย่างเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
โดย
ค่อยสังเกตแล้วคนที่มีของดีนี่บ่ห่าง
แม่นทุก
ทุกคู่คน
แม่น
เนาะบ่บอด สังเกตบ่
ก็สุขภาพก็บ่แข็งแรงอ่อนเพลียเพลียแล้ว
โยหากะบ่อ่อนบ่แข็งแรงมาเลยแท้เจ้าหลายปีก็หมู่แล้วนะใน
เออ แม่นให้เฒ่าขึ้นนี่
บ้านนี่ค่อยว่า ก็แม่ตุทาเนาะ
แม่น
หลายปี
แม่ตุทาก็บ่ได้ไปจอบแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่
ครับ
นั่นแหละ
เบิ่งพ่อเฒ่าทอนๆเนาะ
ค่ะ
อาศัยบุญคุณลูกหลานคือในนี่แหละ
ตู้สุนหนักกว่าตู้ทาเด้เฮาก็เลยอยู่
แม่น
อ่าจ้ะ
พ่อก็บ่จักว่า คนในใดลาวก็เราก็บ่จักกับเฮาเฮาก็บ่จักกับเรา ลงลืมเลยหลายปี
อยากนุ่งเสื้อใหม่บ่นะฮะจังแก้นะ เอาแก้แก้แก้ชุ่มอ้ายบ่ได้ก็อ้ายกล้องไปนี่เนาะ
<laughs>
แต่แม่ลูกแม่ฟังของ
ยังเด็กน้อยอยู่
อ่า
แก่แล้วแม่นะ
เพิ่นแม่
อยากนุ่งตัวใดเลือก
คน
นั่ง
นุ่งรถ
คนสาม
ดีๆนั่งตะหมอบตอบ
แก่แล้ว
สี่ปีเนาะ
ขา
เออเด็กน้อย
ไปสิเฮ็ดแนวนั้น
เด็กน้อยอันห้าหกปีพี่น้องเอ้ย
อยากเห็นเชื่อไหมอยากใช้เชื่อไหม
อยากใช้เสื้อใหม่ก็ธรรมดาแต่กี้เฮงแก้ส่งแล่นเนาะ
แม่น
อ่า
เปลี่ยนรถกันจะอยากเปลี่ยนเมียเจ้าก็ไปแล้วเปลี่ยนเด้อ
โดย
บัดก้อยเข้ามาเยี่ยม
มัน
ยังบ่ได้ตกจักเทื่อนี่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนี่
รอบหน้าให้ให้ได้ใช้ตัวใหม่ได้ พอได้ใช้พอเราจะทอนใหม่ลองเบิ่งเด้อตัวหน้าเด้อ
แม่น
โดย
อัน
แล้วเอาไปชักพร้อมเครื่องพอเราจะทอนนะ
โดยเจ้าก็เอาเมื่อซักพอซักอยู่เพื่อนแม่เจ้า
โดย
คันว่าบ่มีน้ำนะค่อยสิบอกแล้วเองแม่เจ้า เนาะบ่บด
อ่า
เราใจดีดอกค่อยถามแล้วแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง
เฮาก็อยากเบิ่งอยู่แล้ว
อันเดี
นั่นเด้
เฮาบ่มีตอบบุญแทนคุณเพิ่น
แล้วเริ่มมันนั่นละ
เอาแล้วมานะ
อ่า
เริ่มมัน
อ่า
หูจักบุญคุณกันแล้วพี่น้อง
บ่หลายก็ ยากอกหนึ่งช่องหนึ่งคนเป็นคนมักสูบยาเนาะบ่มัก
น้อย เจ้า ช่วงนี้เจ้าบ่กินได้กาแฟป่ะเถอะ
โดย
กินบ่ได้ได้กาเฟอีนนี่เด้ เพราะว่ามันบั่นทอนสุขภาพเฮาได้ชามเฮาบ่แข็งแรง
ยาเสพติด
แม่มันเป็นสิ่งเสพติดแต่ว่ามันบ่ผิดกฎหมายก็ชื่อ
แม่น
บ่ติดแล้วแล้วแต่ผู้มักคือกัน
หมดแล้ว
หมดก็เอาไว้ในคันนี่
หั่นแหละมันหยังก็ได้
มันจัดอยู่ในหมวดสิ่งเสพติดแต่ว่ามันบ่ผิดกฎหมายบ่บ่เลยตามบทเรียนนั่นน่ะ
ปา
เออนุ่งเครื่องนุ่งของดีๆ
ดเด้อ แต่งขันห้ามีเหล็กเปียก
ลุกดี
เล็กเปียกนี่ สมมุติลูกอยากได้เล็กเปียกน้ำนี่เฮ็ดได้นี่
โย่ก็ปันกัน
อันนี้นี่พี่น้องบ่สามารถเอาโลดได้ถ้าเราบ่เต็มใจให้ได้พี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเบาลิเคยถ่ายคลิปผู้หนึ่งผู้สีไพ่ใหม่นะแล้วมีพระอยู่สามองค์ มีพระอยู่สามองค์แต่ว่าตอนนั้นเบาลิบ่ฮู้เรื่องพระเลย พระสามองค์นะ
จะพระหยัง
เออ พออันเบาลิออกคลิปไปปุ๊บ ช่องสามมือมาหาคนมาเอาบ่ฮู้ไผเป็นไผ
หรือมันไปเองก็บ่จัก
มาเอานะ บ่บ่บ่มีคนมาเอา
แหน่ อันนั้นแหละ
เรือแต่อันเรือแต่อันเดียว พระแล้วนะ
ฮ่าตัว
มันอันตรายไปนั่นล่ะ
เนาะ พ่อเฒ่าสุนทรนี่เฮ็ดอะไรเบาดิ จังสิได้แพทย์หมอมา
โยกระถาอันนั้นแล้วถ้าให้เมียเราแล้วไปตาม เอาแพทย์ในบ้านเพิ่นอย่างเที่ยวมาจอบเวลาฉโลมเบิดเพิ่นก็มาปลดให้ได้บ่บอด
ตามมันยังมันยันลื่น ครับมันตามมันก็เห็น
คันเอาแพทย์อยู่ไกลนี่เพิ่นบ่ได้มาปลดให้เฮาได้
อืม
เนาะ
บางคนก็คือมันสิไปตามมันได้บ่
ส่งไม้ว่า
อยาก
ได้ได้ส่งไม้แล้วบ่บอด
โอ
ไม่
้
ลงแล้วไหม
เจ้าก็ดึงฮัดเขาคันเจ้าอัน
หักเขาเอง
ระหว่างเด้อ นี่เด้พี่น้องนี่ละลูกได้นุ่งก็ดีใจแล้วเนาะพ่อเฒ่า
โดย
ยาก็เบิดกินพ่อเฒ่าเดี๋ยวนี้เนาะ
หมดแล้วนี่
ฮ่าจ้ะ อาการพ่อเฒ่าสุนทรนี่พี่น้อง
นักแล้วนักแล้ว
ดอกไม้ เชคันเชเทียนพ่อบ่มี
เถอะ ไอ้ก็หอมหอมเชียง
มีแต่ แนวใดก็ย้ำข้อเดียวนี่แหละ
ฮะ
ไอ้ก็บอกฮอดเชียง
เท่าไรละเงินซื้อยานะสามสิบบ่ ที่เอาให้นี่นะ
เอาไม่เอา
สห้า
อืมเช้าหาไปแล้วก่อนจบคลิปนี้ก่อนเสียวให้เนาะ
หนักหน่วงเนาะ
แม่น
แม่นบ่ยายังเขาชาวหา
เอายาปีก็เช้าหายานี่ก็ห้าค่ะ
มันหลายแพงเด้พ่อเฒ่า
บ่แม่นเช้าหา
ได้บ่หามัน
อันนี้นี่ที่แม่นปลาร้าตัวนั้นนี่แม่นอำปีบ่
เออ
ยาแก้ปวดกระตุ้นโต
นั่นแหละ
แม่น
ยาตัวนั้น
แม่น
เคยกินอยู่ข้อยก็ได้
อำปีบ่ว่า
อ่าพ่อเฒ่า
อำปี อำปีนี่สิดีวัดแม่นบ่
ดีบัดดีไข้ดีตาเชื้อดีเจ็บดีไอแหละ
ย่ำโอ้ยต้องการลองเชื่ออย่างเดียวพอนะ
เอานุ่ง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 รถนุ่งรถนะบ่าวบ่ได้ให้
นั่งแล้วไหม
เสื้องามๆเลยเด้อฮะชื่อเป็นเจ็ดแปดสิบผู้ใดเสื้อ
โอ้ยข้าง
TikTok
ๆกลัวแล้ว
ว่าแล้วเรา
เชื่อไปเชื่อรุ่นนี้ครับ
นี่เสื้องาม
ดีแล้วอันเอื้อยแตงอ่อนเจ้ามาเนี่ยที่มาพบเนาะ
อ่า
แต่เก่าเพิ่นไปลิ้น
โดย มาพบมาพอกันมาช้ำ
นั่นแหละก็อยากย้ำข้อนี้เราอย่าไปลิ้นปลาเราเวลาเราบ่สำบายแบบนี้
เห็นหน้าไอ้โนดลาว
คันจะก่อยมาเห็นดูเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็คือเห็นเจ้าเนาะ
อ่า
ลางเทื่อเพิ่นก็อยากช่วยเจ้า
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ดีใจ
สมมุติเพิ่นจะเจาะน้ำเจาะในให้เจ้านี่บ่มีไผดอกสบายนอกจากเจ้ากับลูกพอเฒ่านี่แล้วยวกบ่ได้
ยอม
เพิ่นเว้านะเพิ่นยังบ่เจาะดอกตอนนี้เพราะว่าพอเฒ่ายังโซอยู่แล้วก็ผลก็ยังตก
แม่น
เด้เจ้าก็ต้องเบิ่งลาวให้ดีก่อน แล้วจังนั้น เพราะว่ามันผลยังตกอยู่
โดย สาธุบุญคุณลูกหลาน
อันดิ สาธุบุญคุณอีกแล้วพี่น้อง
คุณบุญคุณบิดามารดา
เออเจ้านุ่ง
คุณพ่อคุณแม่
เอ้าเจ้าคือทอดนะนะ
อ่ามันก็ดูมัน
เจ้าสิแก้บ่
นุ่งนะมันจะแก่เสือ
เออแก้แก้แก้
แก่โลดมึงนุ่งเชือหน่อยไม่ใช่เออ
อ้าวนุ่งเสือน้อยพร้อมบาทนี่น้อยๆนึงก็ได้พี่น้องเลย
อ้อแอ
เอาบาบัด
โอ้ย โทรศัพท์ล่มบาดเลย เป็นหยังคือล่มกี้นี่
บาบัดตัวนั้นคือบ่เปิดแฟลชนี่ เปิดแล้วนะ อ๋อเดี๋ยว
อืมเพิ่นไม่ได้ดีเพิ่นบอกเลย
นอนโลด
เจ
อ๋อเดี๋ยว็เดี๋ยว
บ
โทรศัพท์ล่มเนาะ
โทรศัพท์บ่ล่มบ่
อืม
ดีใจบ่พอเฒ่าจุ่มลูกมายามนี่
โดย
อันนี้นะอ้ายค่อยอันนี้นะบ่าวบอสนี่
ว่า
เด้อ
แม่น
บ่าวบอสบ่าวโอลินี่
จื้อ จื้อเพิ่นอยู่ ลงหน้าลงล่างแล้วบางเทื่อก็จื้อบางเทื่อก็ลืม
จังหน่อยสิเว้าขวัญค่อยให้บ่าวบอสพังแล้วเล่าค่อยได้
เออ
<laughs>
มันสิประมาทอาถรรพ์
<laughs>
คุณลูกคุณเต่าคุณพ่อคุณแม่
นี่
คุณบิดามารดา
นี่เลยนุ่งเสื้อละเสื้องามจ้ำโอ้ได้เสื้องามไปอ้างหมู่แล้วบัดนี้แต่ว่ากระซักแม่เด้อเว้นเดือนนุ่งก็จักเดือนหนึงกระซักเนาะ
มีผู้ดูแลเบิ่งแยง มัน เชื่อไป
อ่า
เบื่อกู
อันนี้ อันนี้ล่ะพอเฒ่าก็บ่ได้อาบน้ำเมียก็บ่อาบน้ำลูกก็บ่อาบน้ำเนาะ
บ
โอ้ยพาอาบน้ำ
่
พี่นาง
เลย
นางลงพี่น้อง
มันนุ่งก็ยังบ่เป็น
แจ้งเด็กกองน้อยพันเนาะ
โอ้ย
อ่า
<laughs> นี่ นี่พี่น้อง
โดยโดยโดย
เป็นตายหาย
เดี๋ยวพ่อเฒ่าให้ลูกอีกแล้ว
หายแล้วเบิ่งกึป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 ะปะ
อ่าเอาโอเคบัดนี้เนาะ
โดยสาธุ
แม่น
เอาบอสจังใดก็เดี๋ยวทีมงานเฮาสิออกไปข้างนอกก่อน
โดย
โดย
เนาะแล้วจังนำอย่าลืมเด้อนำแพทย์หมอเด้อ
ไปบรรลัยเวียกรายงาน
โดย
โอเคบัดนี้จังใดก็อยู่นี่มีแฮงบ่เฒ่า
เอาเลย
โดยโดย
สบายดีก่อน
โดยโดยเขามาเยี่ยมรอบหน้าจังใดก็ให้ได้ใส่เสื้อใหม่เด้อพ่อเฒ่าเด้อจากเบิ่งเจ้าใส่เสื้อใหม่เพราะว่าตัวนี้มัน
สบายดีลูก โดยโดยโดย นี่ในเชื่อพอเห็นบ่
ลายมือแห้งเกินขนาด
แม่น
เนาะเว้า
โดยโดย
แล้วก็เมียเจ้าบ่ได้ให้เปลี่ยนแน่ เพราะว่ามันเน่าคาคิงเลย
คิวไปค่ะใครก็บ่ได้นั่งนำก็บ่ได้
อืม
เนาะ
บ่ได้นอน
ใครได้อยู่ดีมีแห้งสู้ต่อเด้อพ่อเฒ่าจักหน่อยแพทย์หมอเพิ่นก็มาแล้ว
โดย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 ชูชูชู
โดยโดยโดย
เนาะเว้าดิ
อยู่ดีมีแหงเอา
แม่น
โดย
ขอบอกขอบใจนำลูกนำหลานเจ็บอย่าได้